อนุวัติแจ้งข่าวด่วนเยียวยารอบใหม่ลงทะเบียนแบบไหนถึงจะได้รับเงิน 3,000 บาท มาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนไปรับชมเนื้อหาข่าวสารนะคะแม่บุ๋มก็อยากมาแจ้งนะคะว่าทางเพจของเรานะคะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ จากทางสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ส่งแพมเพิร์สมาให้นะคะผ้าอ้อมเด็กนั่นเองนะคะ มาให้แล้วก็แม่บุ๋มเนี่ยให้ทำการไลฟ์สดนะคะ แจกแล้วก็กำลังจะส่งต่อไปให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังติดตามเพจของแม่บุ๋มอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเพจของเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อ่ะข้อมูลค่อนข้างสับสนสำหรับคนละครึ่ง ล่าสุดเช็คทั้งกระทรวงการคลังและกรุงไทยแล้ว ยืนยันว่าคนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส1และเฟส2ถ้าใครจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส3คุณต้องลงทะเบียนใหม่ครับ แต่รูปแบบการลงทะเบียนของคุณก็คือ คุณลงผ่านแอปเป๋าตังในวันพรุ่งนี้ก็คือ14มิถุนายนนะครับ ใครไม่ลงใหม่ ถือว่าไม่ได้ครับ สำหรับคนที่เฟส1เฟส2นะ ส่วนคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเลย คุณต้องลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com รอ OTP รอ SMS ซึ่งก็ต้องลุ้นกัน แสดงว่าคนเก่าคนใหม่ลงทะเบียนหมด 31 ล้านสิทธิ์ แต่คนเก่าลงผ่านแอปเป๋าตัง คนใหม่ลงผ่าน www.konlakhrueng.com ให้แชร์ข้อมูลอันนี้นะ